สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ ของเสี่ย Xiaomi นะครับ Mi Pad สี่ Plus นะ ตัวแบตหน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับ จริงๆแล้วก็มันใหญ่มากเลยนะ เนี่ย แบตเตอรี่ แปดพันกว่าแอมป์นะครับ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ ยังไม่ได้แกะออก คือสภาพแบตเนี่ยมันค่อนข้างบวม แล้วมันก็ ดันฝาหลังขึ้นมา เดี๋ยวฝาหลังให้ดู นี่ฝาหลังที่แกะออกมานะครับ นี่เป็นแบบนี้ คือตรงกลางอ่ะมันบวมออกมาเลย นี่ตรงกลางมันบวมออกมา อยู่บริเวณนี้ นี่นะ ตรงนี้นะ มันก็อยู่ตำแหน่งเดียวกับแบตเตอรี่พอดีนะครับ แบตเตอรี่ แบตหมดเร็วนะ อ่า แบตหมดเร็ว แล้วก็บวมดันฝาหลังขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผม แกะสายแบตออกแล้ว เดี๋ยวก็จะถอดแบตตัวเก่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่ ตัวนี้เข้าไปแทน นะ นี่ใส่เข้าไป ประมาณนี้ครับ อ่า ใส่แบตเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เช็คระบบการชาร์จต่างๆ ประกอบเครื่องให้ดูนะครับ ว่าหลังจากเปลี่ยนแบตไปแล้วเนี่ย มันสามารถเปิดติดไหมใช้งานได้ไหมนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ รอแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แบตเก่า ผมก็ได้ทำการดึงออกมาจากเครื่องเรียบร้อยแล้ว ใส่แบตใหม่ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ฝาหลังตอนแรกที่แกะออกมาเนี่ย ผมติดไปเรียบร้อยแล้ว
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสี่เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เห็นไหมครับ ดู ตรงนี้ เห็นไหม ชาร์จเข้าแล้ว ตอนนี้คือเสียบสายชาร์จอยู่นะ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
ของ Xiaomi Mi Pad นะ ใครที่สนใจนะครับ ที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ติดต่อมาได้เลยนะครับ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ รับซ่อมมือถือเป็นจอเป็นแบตทั่วประเทศเลย
บันทึกเสียง
ใครอยู่จันทบุรีก็มาหน้าร้าน ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งพัสดุมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายคลิปแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ โอเค ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณมากครับ